มันเล็งแล้วมันเล็งแล้วหลบหาที่หลบเร็ว หลบหลังหินโอ้โหโดนกูอีกปืนยิงสเฟียร์ มันใช้ไงเนี่ย เอาเลยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Palworld EP ที่ 8 แล้วนะครับผมเดี๋ยวนะผมมีอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนี่เก็บมาก่อนปืนยิงสเฟียร์นะครับผม เอาละเดี๋ยวเอามันใส่ยังไง ใส่แทนขวานก็แล้วกัน ไหนดูซิ อันนี้ใช่ไหม อ่ะไม่จำกัด หรือเปล่าอ๋อ จะยิงได้ไกลขึ้นเล็งได้ไหมเล็งได้ ยิง เดี๋ยวนะ กูยิงแล้วเหรอ <laughs> ฮึบ หรือว่ามันต้องกดค้าง ก็ไม่นี่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนลูกดู ไปใกล้นิดนึง ปิ้ว อี เดี๋ยวนะทุกคน ลองลูกสีแดงดิ ยิง แปะ ถ้าผมปาเอามันจะ ไกลกว่ากันไหม มันก็เท่าๆกันนั่นแหละโอ้โห ทำมาเพื่ออะไรยิง <laughs> ตายไปก่อนมึง เก็บของก่อนเสียดาย ไข่ตัวนี้น่าจะไข่ปกตินี่ไงเอาละครับผมทุกคนสำหรับภารกิจของเราในวันนี้ ก็คือจะไปตบบอสนั่นเองนะครับผม ซึ่งทั้งหมดก็จะมี5ตัวนะครับผมวันนี้ที่เราจะไปทำการตบนะแล้วก็จะเอามาเข้าตี้ด้วย จะได้มีเพื่อนใหม่ที่เยอะๆเอาละเดี๋ยวจะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ตัวแรกก็จะเป็น นี่นะครับผมคิงปาก้าครับผมตัวที่1ตัวที่2ก็จะเป็นพี่แมมมอส แมมมอเลสเนี่ยเราจะ ตบไหวไหมไม่รู้นะครับผมแต่ก็จะพยายาม ลองดูอ่ะ ตัวที่2ก็จะเป็นพี่แมมมอเลสก็แล้วกัน แล้วต่อมาตัวที่3ก็จะเป็นยูนิเวิลนะครับผม ตัวที่4ก็จะเป็นบูชิและตัวที่5ก็จะเป็นตัวนี้ กูมอนนะครับผม ซึ่งเป็นบอสเหมือนกันเด้อเอาละเดี๋ยวไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันดีกว่า ซึ่งผมอยากได้ปืนใหม่ไปเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผม ทำปืน บอกกระบอกใหม่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ นี่ไง ปืนไรเฟิลครับผม ลองเรียนรู้มา กระสุนก็ไม่น่ายากเท่าไหร่โอ้โหต้องใช้เหล็กบริสุทธิ์ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มเลยงั้นเดี๋ยวเราใช้ปืนบอกนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ปืนพบ เดี๋ยว เราต้องไปเอาลูกบอลสีแดงมาเพิ่มอีก เผื่อไม่พอ จริงๆมันน่าจะพอแหละเอาละนี่ไงเก็บมาเลย โอเคสร้างไปนะครับผม โอ้โหแล้วตอนนี้ กูไม่ได้ให้มึงเกิดมาเพื่อขุดหินกูให้มึงเกิดมาเพื่อไปสร้างของ แล้วนายมาขุดหินทำไม เฮ้ย บังคับก็ไม่ได้ด้วย งั้นเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราเดินทางออกไปตบบอสตัวแรกกันเลยนะครับผม สำหรับตัวที่เราจะเอาไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นอนุบิส2ตัวนะครับผม แล้วก็จะมีเบลฮาร์ดค็อกนะครับผมแล้วก็เป็นนก ตัวที่ใช้สำหรับการเดินทาง เอาละเดี๋ยว warp ไปจุดแรกกันเลยเป็นบอสกูมอนเลเวลแค่11เอง จัดไปครับผม นายอยู่ทิศทางตรงไหนกัน โอเคขี่นกไปเลย น่าจะเป็นข้างหน้านี่แหละ ไปเลยหมู่เกาะทะเลลมสายลมโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ไพลินกันแล้วกัน โอเคไวดีเดี๋ยวของฟรีเก็บ โอเคไป เดี๋ยวจะได้มานี่ไงเจอแล้ว โอเคอนุบิสออกมา จัดการมันเลยลูกพ่อ จัดการมัน เอ้ย ยิงช่วยเอ้ยแบงค์กิ โป้งลองจับดู โอเค เรียบร้อยครับผม1ตัวได้อวัยวะ สัตว์ล้ำค่านะครับผม โอเคตัวแรกผ่านไปแบบ easy ครับผม เดี๋ยวฟาร์มเวลด้วย เก็บหมดครับผม วันนี้คู่หูใหม่ ได้อนุบิสมาช่วยครับผม เอาละ ตัวต่อไปเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตามลำดับเลเวลก็แล้วกันนะครับผมพี่แมมมอสเนี่ยพี่แมมโมเลสเนี่ยก็เอาไว้สุดท้ายกันแล้วกันเพราะว่าเวลค่อนข้างเยอะ กว่าเพื่อนนะต่อไปก็จะเป็นบูชิ จัดไป แล้วผมต้อง กลับไปที่จุด warp โอเค โดยการขี่ไอรินของเรา โคตรเท่แล้วตัวนี้ ท่าอะไรไม่รู้ ยิงกระสุนเพลิง ปัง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  โคตรโหด ลูกธนูไฟตูมตายเอาละไปกัน ตัวนี้ตัวธรรมดาไม่ใช่บอสวันนี้เราจะมาตบบอสเฮ้ยของฟรีของฟรี เก็บมาก่อน เฮ้ยไก่ ไก่เราก็ต้องการอยู่ ไปแล้วไม่ถึงด้วย เฮ้ยถึงอยู่ เพราะว่าเราต้องการไข่นะโอเคสวับอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นนกไป ขอขี่หน่อย โอเคขึ้นไปเลย ไปจัดการบูชิกัน เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะ ทำการผสมพันธุ์กันนะ จะได้หาตัวดีๆมาใช้ในบ้านด้วยเฮ้ยแกะตัวนี้ทำไมมันตัวใหญ่จังวะ ลองจับดู เลเวลค่อนข้างเยอะ โอ้โห 87% ลองจับแบบไม่ต้องตี ได้ไหม เรียบร้อยครับผม ได้น้ำมันพาวคุณภาพสูง เอาละสงสัยต้องเข้าไปในดันเจียนจัดไป โอเคครับผมมาแล้ว ออกมาอดูบิสจัดการมัน เล่นมันเล่นมัน เอาละมึงโดนแน่โอ้โหโอ้โหซามูไรเฮ้ย บอลกิงกิมาแล้วอ้าวแล้วติดคือไอ้บ้า ยิงหัวยิงหัวอัดหัวอัดหัว ลบ เดี๋ยวกระสุนหมด ประสานประสานอุ้ยอุ้ยเฮ้ย ไวเกินไวเกินเดี๋ยว reload แป๊บนี่แหละมึงโดนเต็มเต็ม จับได้ไหม เดี๋ยวกดผิด โอเค 24% จับเลย เพราะว่าลูกบอลเราค่อนข้างดี ดีเลยแหละ โอเคครับผมเรียบร้อยได้แต้มมาด้วย1แต้มครับผมสำหรับแต้มโบราณ ได้เป็นอวัยวะสัตว์ล้ำค่าอีกเช่นเคยนะครับผม เอาละทางออกอ๋อนี่ไง ออกไปเรา ก็เสร็จไปเป็นตัวที่2ตัวต่อไปก็จะเป็นเอาเป็น ยูนิเวิลก่อนก็แล้วกันนะครับผมอยู่ใกล้ดิ เอาละทางนี้ใช่ไหม ขี่นกไปเลยเรา เดี๋ยว ของฟรีของฟรี เก็บมาสักนิดนึง เดี๋ยวต้อง อัพ stat ก่อน ขออัพเป็น damage จัดไป จริงๆ damage เราไม่ต้องทำแล้วก็ได้เราไปอัพเป็นเลือด น่าจะดีกว่าไข่ใหญ่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นไข่ธรรมดานะใบเล็กแค่นี้ ไข่ธรรมดาเราไม่เอานะครับผมโอเคระหว่างทางเราก็เล่นไก่ไปด้วย อยู่ไหนเจ้ายูนิเวิล น่าจะอยู่ทางด้านนี้ เอ็งเกิดหรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมทุกคนโอเคครับผมใช่ โอเค เอาละเดี๋ยว ต่อคอมโบกับพี่นกเราก่อนนะครับผมจังหวะนี้ ยิงไป นั่นแหละดีดีพายุไฟนั่นแหละดี น่าจะหมดแล้ว โอเคดูวิทย์ต่อเลยโอ้โหชาร์จสายฟ้ามาด้วย ยิงครับผมยิงอัดหัวไปอัดหัวไป มันเล็งแล้วมันเล็งแล้วหลบหาที่หลบเร็ว หลบหลังหินโอ้โหโดนกูอีก ลูกเตะพายุหมุน ยิงอัดหัวไปโอเคลองจับดู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผิดลูกบอล อุ้ยโดนอะไรด้วยเมื่อกี้นี้ให้ตายเถอะพระเจ้า โอเคเรียบร้อย ได้เป็นเล็บสัตว์ล้ำค่านะครับผมแล้วก็อวัยวะ3อันอวัยวะสายฟ้า โอ้โหค่อนข้างง่ายเลยเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมีอะไรกัน ยิงจากนี่ผมโดนอยู่โดนอยู่ โดนนะโดนนะ โดนนะครับโดนนะครับ ต้องช่วยต้องช่วย ต้องช่วยให้ไปสวรรค์เร็วขึ้นโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่โดนว่ะ ลัดคิว เรียบร้อยเอาละ โอเคกลับบ้านได้เราเฮ้ยไม่ใช่กลับบ้าน ตัวต่อไปครับผมตัวที่4นะ เราต้องวาร์ปมาตรงนี้เพื่อไปหาคิงปาก้าเดี๋ยวต้องขี่พี่ไพลินไปจัดไป ใคร พี่ไก่อีกแล้ววะ ขอจับได้ไหมเนี่ย ขอจับเลยด้วยลูกบอลสีเขียว เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมา ทำฟาร์มไข่กันก็แล้วกัน ไปสร้างที่ฐานใหม่โอเคทางนี้สินะ เอ้าตก เปลี่ยนเป็นนกเลยจังหวะนี้ จะไป แร็กนาร็อกไปโอเคว่าไปเลยครับผม แป๊บเดียว มา เอาละเริ่ม ค่อนข้างตึงนะครับผม ถูกทางไหมเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านนี้ โอเคขอขี่หน่อย ไป ข้างหน้าหรือเปล่า โอเค ผมมาใหม่แล้ว ผมมาใหม่แล้ว จัดลูกน้องมันก่อน พายุไฟไป นั่นแหละแจ๋ว ยิงช่วยยิงช่วย ยิงช่วย เอาละอนุบิดมาจังหวะนี้เอ้ย อู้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 ก็แตกก็แตกเอามันเล่นมัน เล่นมันอนุบิด อุ้ยมันถุยขี้โคลนมา มันถุยน้ำลายมา ขอจับได้ไหม โอ้กูผิดลูกบอลเดี๋ยว จับ เอ้ยโอ้โห ให้ตายเถอะ นี่โอเคเรียบร้อย ได้เป็นหนังสัตว์ล้ำค่า9อัน แล้วก็หัวเทียนอีก3เอ้ยไข่นี่หว่าเก็บ เอาละตัวสุดท้ายครับผมรู้สึกว่าตัวนี้จะตึงสุดไปหาพี่แมมโมเลสกันดีกว่า จังหวะนี้ น่าจะตึงกว่าเพื่อนแล้ว ลงไปเลย นี่เหาะเหินเดินอากาศจังหวะนี้ เอาละตรงนี้ใช่ไหม เอาละครับผมก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเอาละไปเราหาพี่แมมโมเลส น่าจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวนะ เจอไก่จับไก่กัน เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มไข่แบบมหาโหดแล้วก็เก็บกล่องก่อนนิดนึง เอาละตอนสุดท้าย ต้องเจอไพลิน ฉันเลือกนาย ข้ามัง ไฟลุกท่วม ไฟลุกโชนยิงช่วยยิงช่วย ต่อไปก็จะเป็นพี่นกเฮ้ยลบลบลบโอ้โห เดี๋ยวเอาไหม โอเคจัดการมันพี่นก แรงร็อกพายุไฟ เรียบร้อย โอ้ยมันมุ่งมาหาเราเฉย เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว เอ้ยท่าอะไร โอ้ เฮ้ยว้าว มึงโดนพี่สิงโตกู ยิงหัวยิงหัวยิงหัว แดงแดงติดขี้นะครับผม อุ้ยอย่างนี้ต้อง เอาอดูบิส ของพี่มา จัดการมันไอ้น้อง นั่นแหละ เอ้ยท่าใหม่ด้วยคนละตัวกับท่าที่ผมเอ้ยคนละตัวกับตัวที่ผมใช้นะ งั้นลองจับโอ้โหไม่ติดด้วย เฮ้ยจังหวะนี้แหละ เอาจับไม่ได้ด้วย ยิงไปก่อน โอ้โหกระทืบ โอเคโอกาสติด 2% นะครับผม ต้องเอาตัวนี้มันค่อยโหด สำหรับอนุบิสผมอะ จัดการมัน อุ้ย ท่าเดิมนี่หว่า คนละตัวกันแล้วเมื่อกี้นี่ผมเปลี่ยนตัว นี่แหละพายุหมุนฮอริเคน ยิงอัดหัว จับครับผม ลบ ได้ป่ะ ได้ไหม โอเคครับผม <sighs> ก็ผ่านแบบ easy ครับผมจังหวะนี้ โอ้โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย โอ้โหโอ้โหสไลด์ลงมาโคตรเท่จับเลยกู สไลด์ยิงโคตรเท่เมื่อกี้นี้ เฮ้ย อะไรอะไรมึงอย่ามึงอย่าเอาละตอนนี้เราต้องกลับบ้านก่อนนะครับผมจังหวะนี้ไปดูกันว่า ตัวที่เราจับมาเนี่ยมันเป็นหน้าตายังไงบ้าง เอาละเดี๋ยวก่อนอื่นผมไปซ่อมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ชุดพังเลย ปืนด้วย โอเคเดี๋ยวไปเอา ตัวที่เราจับมาได้ตะกี้กัน ก็จะเป็นพวกบอสทั้งนั้นเลยนะครับผมเอาเลยครับผมตัวแรกก็จะเป็นกูมอนนะ เลเวลแค่11เอง นี่ หน้าตาพี่แกก็จะประมาณนี้นะครับผม ผู้ช่วยในการตัดไม้ ไหนลองดูความสามารถหน่อย เมื่ออยู่ในทีมจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตัดไม้ น่าจะเพิ่มขึ้นสัก5 หรือ 10% นี่แหละมั้งคิดว่านะ เอาละตัวต่อไป พี่ยูนิเวิล โอเค ได้เฮ้มาดูหน้าตากันชัดๆก็เท่เลยตัวนี้ แต่รู้สึกว่าผมจะขี่ได้ด้วย แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำอ่าน <laughs> ไอ้บ้า ลืมจะประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมันมี ช่วยในการทำอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อขี่ได้อย่างเดียว แล้วพี่แกก็สามารถตัดไม้ได้เลเวล1นะครับผมผลิตไฟฟ้าได้เลเวล2เอาละตัวต่อไปคิงปากก้าครับผม วิ เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนแห่งพาวเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ พี่อ้วนแห่งพาว อย่างเท่ตัวนี้ ขนปุกปุยดูซิว่าแกมีดีอะไรโอ้โหต้องทำอ่านอีกสามารถขี่ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ เมื่ออยู่ในทีมคิงปาก้าจะช่วยในการขนของ โดยเพิ่มน้ำหนักบรรจุสูงสุดของผู้เล่น น่าจะ 1,000 หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปทดลองดูครับผม เอาละ ตัวต่อไป จะเป็นพี่บูชิ นี่ไง แดนสมุไร โคตรโหดละตัวนี้ คือผมชอบตัวนี้มากเลยนะครับผม คือโคตรเท่ ดูดิ เหมือนสมุไรไม่มีผิด เบ้ย ก็ตึงก็อันตราย ไหนดูซิแกมีดีอะไร หัวหน้าคนงานขุดเหมืองสีทองด้วยนะครับผม เพิ่มการขุดได้ 25% เลยเอาละสามารถโอ้ค่อนข้างทำได้หลายอย่างอยู่ จุดไฟเลเวล2นะครับผมช่างฝีมือเลเวล1แล้วก็ตัดไม้เลเวล3เลย ขนย้ายเลเวล2แล้วก็เก็บเกี่ยวเลเวล1เก็บเกี่ยวได้นะครับผมเมื่อใช้งานศัตรูที่เป็นเป้าหมายจะโดนโจมตีด้วยเพลงดาบอีไออันทรงพลัง ค่อนข้างเท่ครับผมตัวนี้ไม่ใช่ค่อนข้างหรอกเท่เลยแหละผมชอบมากเลยตัวนี้ให้ตายเถอะพระเจ้า เอาละตัวต่อไปตัวสุดท้ายครับผม พี่แมมโมเลส ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับ เจ้าช้างตัวสีเขียวขนปุกปุยตัวนี้ซึ่งเปิดเกมมาก็เจอเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ แต่ตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าปกตินะครับผมเพราะว่า มันเป็นตัวบอสนะ นี่ โคตรเท่มาดูว่าแกมีดีอะไรสามารถขี่ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดต้นไม้และขุดเจาะในขณะที่ขี่มาดูฝั่งนี้มั่งเพาะปลูกนะครับผมเลเวล2เลยตัดไม้เลเวล2แล้วก็ขุดเจาะเลเวล2เฮ้ย ค่อนข้างดีนะตัวนี้ ค่อนข้างครบเครื่องครับผม เป็นเพศเมียนะตัวนี้ เอาละสามารถตั้งชื่อได้แต่เราไม่ตั้งหรอก เอาเลยครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง The So ด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ